ลัคนาสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากคำว่าลัคนา ย้อนหลังไปเมื่อประมาณสองร้อยกว่าปีตอนก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์คะน้าถือเป็นผักที่มีมูลค่าสำคัญทางเศรษฐกิจเป็นที่ต้องการของตลาดโลกและมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้วิธีการปลูกหนึ่งในนั้นคือนักโหราศาสตร์ผู้มีตำแหน่งเป็นรองโหราธิบดีท่านหนึ่งได้ใช้วิชาโหราศาสตร์ประกอบความรู้ทางการเกษตรสามารถปลูกผักคะน้าขึ้นเขียวชอุ่มเป็นสิบไร่ ชาวบ้านร้านตลาดสนใจมาขอซื้อก็ไม่ขายมาขอแลกก็ไม่ให้เมื่อปริมาณความต้องการมีมากแต่ผลผลิตมีน้อยคืนวันหนึ่งชาวบ้านชาวช่องรวมตัวกันเข้ามาลักลอบขโมยผักคะน้ารุ่งเช้านักโหราศาสตร์ท่านนี้ตื่นขึ้นมาพบพื้นที่สิบไร่คะน้าที่เคยปลูกเขียวชอุ่มนั้นเหลือแต่ตอมีความรู้สึกเจ็บแค้นใจมันยิ่งนักในระหว่างนั้นนักโหราศาสตร์ท่านนี้กำลังเขียนตำราโหราศาสตร์อยู่จึงอยากจะให้โลกจดจำชั่วกาลประวัติศาสตร์จึงนำคำว่าลัคนามาบรรจุไว้ในตำราโหราศาสตร์ของท่านจวบจนกระทั่งปัจจุบันนี้ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่าตำราโหราศาสตร์ของนักโหราศาสตร์ท่านนี้มีคำว่าลัคนาระบุอยู่ซึ่งในระยะเวลาต่อมาเรียกซ้ำไปซ้ำมาจึงเพี้ยนมาเป็นลัคนาด้วยประการฉนี้แล
เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สิ่งที่ผมเล่าให้ท่านฟังเมื่อครู่เป็นเรื่องโจ๊กนะครับไม่ใช่เรื่องจริง มาค้นหาคำว่าลัคนากัน ไปเปิดพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งถือว่าเป็นพจนานุกรมที่มีมาตรฐานสูงสุดของประเทศไทย เปิดไปที่หน้า หนึ่งพันสอง อักษรลอลิง มีคำว่าลักลัคนา หมายถึงราศีที่ปรากฏขึ้นทางทิศตะวันออกไม่ใช่ หมายถึงราศีที่ปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าทางทิศตะวันออกในเวลาที่เจ้าชะตาเกิด งงไหมครับ ฟังแล้วงง คลิปนี้ผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูก็จะนำความหมายของลัคนาคุยกันแบบบ้านๆให้ท่านได้เข้าใจและเห็นภาพคำว่าลัคนาคือคำที่ใช้ในทางโหราศาสตร์แปลความว่าตำแหน่งหรือที่ เช่น คุณจิดาภา เกิดลัคนาสถิตราศีกัน หมายถึงคุณจิดาภา มีตำแหน่งเกิดในทางโหราศาสตร์อยู่ที่ราศีกัน หรือถ้าจะถามในแบบโหราศาสตร์ว่า คุณจิดาภาคุณเกิดลัคนาอะไร คุณจิดาภาซึ่งทำการวางดวงดาวผูกดวง หาลัคนามาแล้วก็จะตอบว่า ดิฉันเกิดลัคนาสถิตราศีกัน ถ้าท่านยังไม่เห็นภาพ ผมเอาคำในลักษณะเดียวกันคำถามคำตอบในลักษณะเดียวกันแต่เป็นคำถามคำตอบในทางภูมิศาสตร์ให้ท่านได้เห็นภาพ ถ้าถามว่าคุณจิดาภา คุณเกิดจังหวัดอะไร คุณจิดาภา ตอบกลับมาว่าดิฉันเกิดจังหวัดกรุงเทพมหานครคำตอบที่ว่าดิฉันเกิดจังหวัดกรุงเทพมหานครและคำถามที่ว่าคุณเกิดจังหวัดอะไรเป็นคำถามคำตอบในทางภูมิศาสตร์ ลักษณะเดียวกันคำถามที่ว่า คุณจิดาภาคุณเกิดลัคนาอะไรคุณจิดาภาตอบว่าดิฉันเกิดลัคนาสถิตราศีกัน คำว่าราศีกันเนี่ยครับราศีกันคือชื่อตำแหน่งในทางโหราศาสตร์ซึ่งตำแหน่งในทางโหราศาสตร์เนี่ยมีสิบสองตำแหน่งด้วยกัน กรุงเทพมหานครคือหนึ่งในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดของประเทศไทย ดังนั้นนี่คือความหมายของคำว่าลัคนาก็แปลว่าตำแหน่งหรือที่ในทางโหราศาสตร์ และท่านถามว่า แล้วลัคนากับราศีเนี่ยต่างกันอย่างไร จริงๆแล้วลัคนากับราศีก็คือความหมายเดียวกัน ถ้าเปรียบ โหราศาสตร์เป็นเหมือนบ้าน คำว่าราศีก็หมายความว่า ท่านผ่านรั้วเข้าไปในบ้านหลังนี้แล้วแต่ยังไม่เข้าไปในตัวบ้าน มองรอบบ้านเออเข้าใจแล้วว่าบ้านหลังนี้มีขนาดกว้างขวางมีสียังไงประตูยังไง ส่วนคำว่าลัคนาหมายถึงท่านเข้าไปในบ้านแล้วคือลึกเข้าไปอีก ตอนที่ท่านอยู่นอกบ้านอยู่รอบบ้านได้เข้าไปในเขตบ้านแต่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ของบ้าน พอเข้าไปในตัวบ้าน นี่ได้ใช้ประโยชน์ของบ้านแล้ว ดังนั้นคำว่าราศี ลัคนาคือความหมายเดียวกัน เปรียบเทียบ โหราศาสตร์เป็นความรักบ้าง ราศีเนี่ย เป็นเหมือนการคบค้าสมาคมกันตอนเป็นแฟน รักกันมากคิดถึงกันมากเจอกันเมื่อห้านาทีนี้ ยังส่งไลน์จุ๊บๆไปหากันเลย แต่พอได้แต่งงานสำเร็จเสร็จสมอารมณ์หมายแล้ว อันนี้แหละครับเหมือนความหมายของลัคนา ราศีคือพื้นฐาน การดูดวงถ้าดูที่ราศีเนี่ยก็คือรู้วันรู้เดือนรู้ปี ท่านสามารถดูได้เลย เกิดวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ไม่ใช่เกิดวันที่สิบสามมีนาคมถึงสิบสามเมษายน ตรงกับราศีมีน ใครรู้วันเดือนปีอันนี้ดูได้เลย แต่ถ้าจะดูลัคนา จะต้องใช้ข้อมูลห้าอย่าง คือใช้วันที่เกิด เดือนที่เกิด ปีพุทธศักราชที่เกิด เวลาเกิดจังหวัดเกิดห้าอย่างมาทำการเทียบปฏิทินโหราศาสตร์ซึ่งปฏิทินโหราศาสตร์ในเมืองไทยปัจจุบันเนี่ยมีใช้กันสองฉบับด้วยกัน คือปฏิทินของอาจารย์เทพสาริกบุตรกับปฏิทินของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้ว นักโหราศาสตร์หมอดูทางด้านโหราศาสตร์จากราศีส่วนใหญ่ใช้ปฏิทินของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้ว ซึ่งมีจำหน่ายอยู่ที่ร้านเกษมวรรณกิจนะฮะถนนตากสินเลขที่ยี่สิบห้า สนใจก็เสิร์ชหาใน Google นะฮะท่านก็จะรู้ว่าร้านนี้อยู่ไหน เมื่อทำนำข้อมูลห้าอย่างมาทำการวางดวงดาวหรือผูกดวงก็จะรู้ในทันทีว่าบุคคลคนนี้เกิดลัคนาสถิตราศีอะไร โดยการหาลัคนาเนี่ยครับ จะต้องใช้ข้อมูลห้าอย่าง และโหราศาสตร์จากราศีที่จะทำให้ท่านทราบลัคนานั้นต้องบอกว่า โหราศาสตร์จากราศีไม่ได้ดูที่วัน แต่ดูที่เวลา ดูที่เวลาหมายความว่ายังไง หมายความว่าในหนึ่งวัน ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาที โหราศาสตร์จากราศี แบ่งออกเป็นสิบสองช่วงสิบสองราศี แบ่งออกเป็นสิบสองช่วงสิบสองราศี ถ้าท่านเกิดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเวลา หกนาฬิกาสิบนาที ท่านจะอยู่ตรงกับราศีเมษ เกิดสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเวลา เก้านาฬิการาศีของท่านขยับครับ มาเป็นราศีพฤษภ เกิดสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเวลาเที่ยงราศีขยับมาเป็นราศีเมถุนหรือราศีกรกฎ ทุกวันมีสิบสองราศี แต่ละราศีแบ่งออกเป็นช่วงๆและแต่ละช่วงนั้นไม่เท่ากัน ช่วงที่ต่ำสุดเจ็ดสิบสองนาทีช่วงที่สูงสุดหนึ่งร้อยหกสิบแปดนาที และถามว่าในจังหวัดเกิดเนี่ยเรื่องของจังหวัดเกิดมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนกับการหาลัคนา มีความสำคัญครับ โหราศาสตร์จากราศี ถือตามเส้นลุ้งเส้นแวงหรือเส้นละติจูดลองติจูดเช้าจริงประเทศไทยอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็เย็นจริงประเทศไทยอยู่ที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต แล้วกรุงเทพเนี่ยครับอยู่กึ่งกลางระหว่างอยู่กึ่งกลางระหว่างอุบลกับภูเก็ต ดังนั้นกรณีก็คือว่า ถ้าบุคคลนี้เกิดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เวลา หกนาฬิกาสิบนาทีที่จังหวัดอุบลราชธานี ก็นำเวลาวันเดือนปีเวลาเกิดอันนั้นมาทำการวางดวงดาวผูกดวงเพื่อหาลัคนา แต่ถ้าบุคคลคนนี้เกิด สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เวลา หกนาฬิกาสิบนาทีที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ต้องลบเวลาเกิดจาก หกนาฬิกาสิบนาทีเนี่ยไป สิบแปด นาที ถ้าบุคคลคนนี้เช่นเดียวกันเกิด สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เวลา หกนาฬิกาสิบนาทีที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต ต้องลบเวลาเกิดไปอีก ยี่สิบสาม นาที อันนี้หมายความว่า คนที่อยู่อุบลราชธานีเนี่ยจะเห็นพระอาทิตย์ก่อนพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าปุ๊บนั่นเป็นเวลาจริง แต่คนที่เห็นคนที่อยู่กรุงเทพเห็นพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าอันนี้ช้ากว่าคนอุบลไป สิบแปด นาที คนที่อยู่ที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตเห็นพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าคุณเห็นพระอาทิตย์เนี่ยช้ากว่าคนอุบล ยี่สิบสาม นาที นี่คือเหตุและผลที่ต้องใช้เวลาแล้วก็จังหวัดเกิด ถามว่าในการทำนายโหราศาสตร์ในการดูดวง ในระบบจากราศีเนี่ย ระหว่างดูจากราศีกับดูกับลัคนาอันไหนจะมีความแม่นยำหรือใกล้เคียงความจริงมากกว่ากัน ผมตอบจากความรู้และประสบการณ์นะครับว่า ดูที่ลัคนา จะแม่นยำและเที่ยงตรงมากกว่า นะครับ ก็ขอนำความรู้ตรงนี้มาเล่าแจ้งแถลงไขให้ท่านทราบ ขอขอบคุณที่ติดตามชม หากว่าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์กันเยอะๆแล้วก็ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ กดแชร์ รักกันไม่เปลี่ยนแปลงอย่าลืมกด Subscribe ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกอำนาจบารมีคุณครูบาอาจารย์ของผมเองอาจารย์สมเจตน์ แสงคำณเวียงกำพูคุ้มครองผู้ชมทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงรอดพ้นอุบัติเหตุและโพยภัยทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ท่านมีความมั่นคงมั่งคั่งพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆทุกวันทุกเวลา ขอขอบคุณที่ท่านติดตามชมสวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายคำต้อง SomjateTchannel ณเวียงกำพู